สวัสดีครับ PR Spirit Channel มาแล้วนะครับ วันนี้มีงาน ใหม่ๆมาให้ดูนะครับ เป็นงานหุ่นยนต์ประทับใจสมัยเด็ก นี่นะครับ biorobo Super Minipla นะครับ นี่นะครับ BIOMAN ดูกล่องมันเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ เป็นการล้อกล่องของ DX รุ่นเก่านะครับนี่ มันจะเป็นประมาณนี้ ฉีกตรงนี้นะครับ หรือตรงนี้ก็ได้ ข้างบน ขบวนการอิเล็กตรอน BIOMAN นะครับ เป็นการรวมตัวระหว่างหุ่นยนต์เป็นยานสองลำนะครับ ไบโอเจ็ต เบอร์1และไบโอเจ็ตเบอร์2นะครับ <laughs> ซื้อมาราคาค่อนข้างสูงทีเดียวชุดนี้ 2,000 กว่าบาทนะครับ นี่นะด้านใน มี2กล่องนะครับ เป็นไบโอเจ็ต หมายเลข1กับไบโอเจ็ตหมายเลข2นะครับ เทออกมา นี่ หน้ากล่องเป็นอย่างนี้เลย biorobo Super Minipla นะครับ เป็นการล้อกล่อง BIOMAN เลยนะครับ DX นี่สมัยก่อนจะมีหูหิ้วตรงนี้นะ <laughs> ทำเป็นสีดำเลียนแบบเสมือนใช่ นะครับ ด้านหลังไม่มีอะไรนะ ด้านข้าง อีกข้างหนึ่ง นะครับสองกล่องเหมือนกัน เป็นเบอร์1กับเบอร์2อันนี้เป็นเบอร์1ตัวนี้ อันนี้เบอร์2นะครับ มาดูตัวอย่างกล่องแรกก่อนนะครับ ไบเจ็ตวัน หมายเลข1นะฮะ เป็นแผงมาอย่างนี้เลย โอ้โห พร้อมสติกเกอร์ มีชิ้นส่วนของที่เป็นสีเงิน นะครับ แล้วก็สีขาว สีดำ แล้วก็มีบางส่วนลงสีมาให้แล้วนะครับ มีมือให้เปลี่ยนนะฮะ นี่มือ อันนี้เป็นส่วนไหนเนี่ย น่าจะหัวนะครับ อันนี้ เป็น part สีแดง นะครับ มีชิ้นส่วนใสด้วย ตรงนี้ เป็นกระจกของห้องนักบินนะฮะ นี่อันนี้หน้ามัน เป็นลงสีมาแล้วดีจังไม่ต้องติดสติกเกอร์ นะครับและขนม รสลามูเนะแสนอร่อย แถมให้กับ minipla ทุกชุดอยู่แล้วนะฮะแค่เนี้ย ของไทยยังมีตั้งหลายเม็ดเนาะ <laughs> โอเคครับ รอดูกันสิว่าจะต่อใช้เวลาแค่ไหนในนี้ ยังไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าก็ไม่ถนัดต่อพวกนี้อยู่แล้วด้วย ครับมาดูกันเลยกับ ยานลำแรกนะครับ BioMan BioJet หมายเลข1มาในรูปแบบของยานเครื่องบินนะฮะ นี่ มีล้อด้านหน้านะแต่ขยับไม่ได้นะครับหมุนไม่ได้ แล้วก็มีล้อด้านใต้นี่นะฮะ ด้านหลัง เป็นไอพ่นนะครับ ในด้านใต้ก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านบน นะครับ ต่อด้วยยาน BioJet หมายเลข2นะครับ อันนี้เลย เป็นรูปยานที่จะใหญ่กว่าหมายเลข1นิดนึงนะครับ ก็จะมีล้อด้านหน้านะครับ แล้วก็ล้อด้านหลัง ก็หมุนไม่ได้เหมือนกันนะฮะ นี่ด้านบน ด้านข้างนะครับ ก็ด้านหลัง นี่นะฮะ สวยงามทีเดียว เรามาดูการแปลงร่างกันเลยนะแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไง เริ่มต้นโดยการ เอาเจ้า BioJet หมายเลข1นะครับ พับล้อมันก่อน นี่นะ พับล้อเก็บ แล้วก็เอาล้อตรงด้านหน้าเนี่ยครับ ดึงออกมา อย่างนี้นะฮะ แล้วก็เอาไปเสียบคืนเข้าไป แต่ว่ากลับด้าน เสียบเข้าไปอย่างนี้นะฮะเข้าไปในช่องเดิมของมัน ถ้าเป็น DX ก็จะเป็นล้อแล้วก็พับได้เลยนะอันนี้มันต้องดึงออกแล้วก็แก้ออกมานะครับ ต่อมาเป็น ชิ้นส่วนของมือนะฮะ ด้านหลังตรงนี้ แล้วก็ดึงออกมาเลย นี่นะครับ สองด้าน แล้วก็ หมุนมือมันนิดนึง ให้เข้าที่ของมันนะครับ ต่อมา นี่เราต้องดึงด้านข้างในตรงนี้เห็นไหมฮะ มันจะเป็นเหมือนเป็นสลัก ตรงนี้นะครับ จริงๆมันต้องใช้เล็บดึงออกขึ้นมานะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่อะ ดันมันขึ้นมาอย่างนี้ สองข้างเลยนะครับ นี่ฮะ ดันตัวนี้ขึ้นมา ที่เป็นพับอยู่นะครับ แล้วก็พักเอาไว้ก่อน มาดูที่ BioJet 2 นะครับ นี่ก็เหมือนกันก็คือเก็บล้อมันเข้าไป เก็บล้อนี่นะฮะ เก็บล้อครับ เสร็จแล้ว ก็พับปีก ด้านหลัง แล้วก็ ดึง มันออกมา ตัวนี้มันจะดึงยากนิดนึงนะครับเพราะมันแน่นค่อนข้างจะแน่น จริงๆมันควรจะดึงออกมาได้อย่างนี้นะ <laughs> อันนี้นะครับดึงออกมา แล้วเราก็หมุนด้านนี้นะฮะ นี่ หมุนมาอย่างนี้นะครับ ได้คล้ายๆขาแล้วเนาะ ทีนี้เท้านี่นะครับที่เป็นไอพ่นเมื่อกี้นี้ หมุนมา แล้วก็ พลิก แล้วก็ดันขึ้นไป ดูอีกข้างนะครับ หมุน นี่นะ พอหมุนแล้วมันก็ยังห่างอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็ดันมันขึ้นไป ได้ช่วงขาละ แล้วก็ เราจะมีช่องเห็นตรงนี้ไหมฮะสองช่องนี้ นี่นะครับ ไปต่อกับตัวนี้ ที่เป็นเดือยสองอันนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลย เหมือนในหนังเลยนะฮะ ถ้าเป็น DX ก็คือเสียบเข้าไปได้เลยนะไม่ต้องมีเดือยอะไรถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ขั้นตอนสุดท้ายคือเปิดหมวกนั่นเอง นะครับนี่ เรียบร้อยแล้วครับกับ biorobo เท่มาก ตรงส่วนหน้าของมันนี่ทำสีมาให้เรียบร้อยแล้วก็เลยสวยงามอย่างนี้นะครับ ทั้งหัวมันเลย แล้วก็ลงสีตรงนี้ก็ลงสีมาให้แล้วนะฮะ บางส่วนลงสีมาให้แล้ว ส่วนใหญ่จะติดสติกเกอร์เองนะ มีติดผิดด้วยนิดหน่อยแต่ไม่มีผลสาระสำคัญนะครับใช้ได้อยู่ แล้วก็จะมีดาบ ลงสีดีนะครับเพราะว่าสีของด้ามกับสีของดาบเนี่ยคนละสีกันเลย สีตรงจุดสีดำนี่ก็ติดสติกเกอร์นะ ครับมาดูจุดขยับ ก็หมุนได้ปกตินะครับหมุนทั่วไป แล้วก็ นี่ด้านนี้นะฮะ เพื่อให้มันงอแขนขึ้นมาได้อย่างนี้ ปรับได้ตลอดนะครับ แล้วก็ข้อมือหมุนได้ ส่วนตัวก็หมุนได้นะครับนี่ นะครับ หัวหมุนได้ปกติอยู่แล้ว นี่นะครับ เงยหน้าก้มหน้าได้ นะครับ แล้วก็ช่วงขานี่ ก็ขยับได้ประมาณนี้ จะมีตัวเดือยตรงนี้นะครับ มีตรงนี้ช่วย ให้มันขยับขาได้ นะ ดันเข้าไปได้ ข้อเท้า ขึ้นลงได้นะครับ นี่ นิดหน่อย ส่วนด้านหลังนี่มันเป็นออปชันพิเศษนะฮะ ก็คือ ด้านหลังนะครับ นี่ ตรงที่เป็นสีขาวๆเนี่ยนะฮะ ตรงท่อนนี้ นะครับ เนี่ย มันสามารถจะโยกไปด้านข้างได้ เนี่ยดึงไปด้านข้างนะครับ เพื่อหลบ ปกติจะอยู่ตรงกลางอย่างนี้ แล้วก็เลื่อนมันไปด้านข้างซึ่งมันจะต้องบิดบิดบิดนิดนึงนะฮะ แล้วจะทำให้ ขามันงอได้อิสระอย่างนี้เลย ก็คือ เดิมมันพับอย่างนี้ได้นะครับผมลืมพับให้ดูเมื่อกี้ ก็ก่อนอื่นก็จะทำอย่างเมื่อกี้จะทำอย่างแบบ ในคู่มือก็ต้องปรับตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ จับไอ้ตัวนี้นะฮะ สีขาวตรงนี้ เอาขึ้นมา แล้วก็ขยับ ในการโยกอย่างเงี้ย โยกไปให้ริมซ้ายสุดนะ แล้วก็พับ แล้วก็ปิดตรงนี้ เนี่ยครับ พอตรงช่องนี้มันว่าง เนี่ยช่องนี้ว่างละ เห็นไหมครับ ก็โยกขาได้ ถึงอย่างนี้เลย นะครับ นี่ ก็จะงอขาได้ละ เราจัดท่า นิดนึงแล้วกัน พอสังเขป ก็คือท่าฟันดาบนั่นเอง ที่เขาจะโดดขึ้นไป ปุ๊บนะ แล้วก็ลงมาท่านี้เลย ฟันดาบ ว้าวก็ให้ ครับเรามาวัดขนาดกันดูนะครับ เทียบกับ minipla ล่าสุดที่ซื้อมา ของรูปแปลงไคเซอร์นะครับ Super Minipla จะสูงกว่านิดนึงนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะ สัดส่วนจะสูงกว่ากันกับ minipla นิดนึง แต่ราคานี่คนละเรื่องแล้วนะ ตัวนี้ที่ซื้อที่ไทยก็600-700นะครับ ของที่ซื้อในเซเว่นนะ ส่วนอันนี้ 2,000 กว่านะครับ พลาสติกมันก็จะต่างกันแหละ อันนี้มันจะ ดูไฮกว่านิดนึงนะฮะ แต่อันนี้มัน จะเป็นสีแบบ พลาสติกอะ <laughs> สะท้อนแสงวิบวิบวับ นะครับ เทียบให้ดูเลยนะ นอกจากดาบแล้วก็จะมีโล่มาให้ด้วยนะครับ อันนี้คือโล่ผมยังไม่ตัดออกมานะ ไว้อย่างนี้แหละ แล้วก็มันมีติดสติกเกอร์สีแดงกับสีเหลืองเนี่ยครับ ซึ่งก็ติดไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ <laughs> นะฮะ ส่วนอันนี้ก็เป็น กระบอกก๊าซ อะไรสักอย่างนะในเรื่องต้องดูมันคล้ายๆไอ้ กระป๋องเกลือพริกไทยนะครับ แต่มันเป็นก๊าซนะในเรื่อง แล้วก็จะมีมือแถมให้คู่หนึ่งเป็นมือเอาไว้เหยาะก๊าซเนี่ยแหละฮะ เนี่ย เป็นมี4นิ้วแล้วก็อีกนิ้วหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ ยังไม่ได้ประกอบนะ เพราะ มันไม่ได้ใช้อะไรอะครับ biorobo นะครับ หุ่นยนต์ที่ดีไซน์เท่มากสำหรับผมนะ เพราะว่ามันยุคนั้นน่ะ เป็นหุ่นตัวสีดำน่าจะมีอยู่ไม่กี่ตัว น่าจะตัวเดียวด้วยซ้ำนะฮะ แล้วก็ดีไซน์ที่ดูเฉี่ยวนะฮะสำหรับหุ่นยนต์ในยุคนั้น ถึงหัวมันจะคล้ายๆด้านล่างด้านข้างเนี่ยจะคล้ายๆกับซันวันขั้น ขบวนการก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่า มันก็โอเคนะสำหรับหุ่นยนต์ที่ดีไซน์ทันสมัยนะครับ ต่างกันจากหุ่นยนต์ยุคนี้ชัดเจนไม่ได้เปรียบเทียบอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่า มันได้เห็นได้ชัดว่าสีนี้ก็คือสีเหลือง สีน้ำเงินสีแดงอะไรชัดเจน แต่ยุคนั้นเนี่ยเดาไม่ได้แล้วยานไหนใครขับ วันนี้คงเท่านี้ก่อนนะครับกับ Super Minipla BIOROBO นะครับ แล้วเรามาเจอกันคราวหน้า ว่าจะเป็นอะไรนะครับ สวัสดีครับ